สวัสดีชาวราศีสิงห์ หรือที่ผูกดวงออกมาแล้วเป็นคนลัคนาสถิตราศีสิงห์ มันเป็นช่วงที่ค่อนข้าง perfect มากๆ ถ้าบอกว่าที่ผ่านมาล้มลุกคลุกคลานมีนู่นมีนี่มีนั่นสารพัดสิ่ง เหมือนที่บอกว่าดาวความโชคดีของคุณเข้าบ้านตนเองตั้งแต่วันที่2มิถุนายน ก็คือตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายนมาเนี่ยค่ะ คุณอยู่ในข่ายที่ค่อนข้างจะคึกคักคึกคืนฮึกเหิม แล้ววันที่10กับวันที่14มิถุนายนมีดาวดีเข้ามาอีกวันที่10 14 15 16ไหมอะ10 14 15ก็เรียกว่าหลังวันที่15มิถุนายนไป ดาวมากองกันอยู่โยกหลังลัคนาซึ่งเป็นดาวดีทั้งสิ้น แล้วก็เป็นดาวประจำตัวของคุณด้วยได้ตำแหน่งราชาโชค คือจะถูกยกยอปอปั้นเอาอย่างนี้แล้วกัน คุณจะถูกยกยอปอปั้น ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ชื่อเสียงบารมีจะปรากฏ คนเกิดวันอาทิตย์ตัวเองนั่นแหละ คนรอบข้างนั่นแหละ ก็จะรู้สึกหรรษา คนเกิดวันจันทร์ ถ้าลดทอนความเอาแต่ใจได้ก็จะโดดเด่นโด่งดังเช่นกัน คนเกิดวันอังคารแหม น่าอิจฉามาก นะคะทุกคนให้การยอมรับ บารมีโดดเด่นเด้งขึ้นมาป๊าบไปไหนมาไหนคนยกมือไหว้ยังกะสสลงสมัครในพื้นที่ คนเกิดวันพุธกลางวัน จะได้รับการยกย่องเชิดชูในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะบางสิ่งบางอย่างเป็นรูปเป็นร่างที่เด่นชัด นะคะอยากจะได้ความมั่นคงแข็งแรงอะไรมันปรากฏให้เห็นเลยคนเกิดวันพฤหัสบดี คนเกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยค่ะการที่ผูกดวงออกมาแล้วเป็นคนราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ถือว่า คุณเป็นเชื้อของเทพเจ้ามาเกิด คุณเป็นเชื้อของเทพเจ้ามาเกิดเลย แต่ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงว่าเป็นเทพเจ้าฝ่ายไหน ฝ่ายมารหรือเปล่า ก็ไม่แน่นะคะ เทวดายังมีมารเลยตำราว่าดิฉันก็เล่ามาต่อก็เล่ากันต่อก็เล่ากันต่อว่า เราก็ไม่ได้เจอกันขนาดนั้น หรือเป็นเทวดาฝ่ายเทพ ก็เป็นเทพชั้นสูง ในเมื่อดาวเข้ามาประจวบเหมาะทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็คือโอ้โหแบบเฟื่องฟูสุดๆเลย ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นถ้าคนให้หลักให้ฐานถ้าคนอยากจะยกย่องเชิดชูหรือไปงานอะไรก็แล้วแต่ที่ทุกคนยกย่องให้เกียรติหรือคุณจะใช้โอกาสนี้โดดเข้าไปในวงที่แบบ วงแบบ ที่เขามีแต่ความดีงามอ่ะคุณโดดเข้าไปเลยคุณก็จะได้รับยอมรับการนับถือ คนเกิดวันศุกร์ อะไรที่คุณอยากได้ล่ะ บ้านเหรอ รถเหรอ งานที่มีความมั่นคงแข็งแรงเหรอ เงินเหรอ โบนัสเยอะๆเหรอ ส่วนแบ่งรายได้เยอะๆ ถูกหวยเหรอ ขายหุ้นได้เหรอ คริปโตพุ่งเหรอ อยู่ที่พื้นดวงของคุณว่าคุณจะได้มากเพียงใด คนเกิดวันเสาร์ ความคุ้นเคย สิ่งอันใดที่เป็นที่มันต่อเนื่องมาจากชาติภพที่แล้ว คุณมีโอกาสได้สิ่งนั้น แต่ คุณอาจจะอาบเหงื่อต่างน้ำ คุณอาจจะเหนื่อยหน่อยกว่าจะได้ คนเกิดวันพุธราหู อยากจะได้อะไร อยากจะได้ยศ อยากจะได้ตำแหน่ง อยากจะได้งาน อยากจะมีวิถีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองขึ้น ได้มากได้น้อย อยู่ที่พื้นดวงของชะตาของท่านนะคะ ว่าของเก่าที่แบกมาจากวันเกิด ในชาติภพนี้ของเก่ามันมีมากน้อยเพียงใด ถ้าในพื้นดวงของคุณได้มากอยู่แล้ว คุณก็จะประสบผลสำเร็จ ถือว่าโดยส่วนมากราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในช่วงปักหลังมิถุนายนบอกเลยว่า บวกมากกว่าลบ โอ้โห ดาวเรียงร้อยกันเนี่ยนี่ดูสิ ดาวเหล่านี้ค่ะ อยู่ในข่ายดี เป็นช่วงที่เรียกว่าคุณได้ทำกิจกรรมเด่นๆ สู้นะคะ อยากจะได้อะไร